โกไลท์ไปที่ชอบ
เอาผมวันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของตัวงาน Fast Auto Show นะครับซึ่งปีนี้ครับเป็นปีแรกแล้วก็เป็นปี พิเศษด้วยครับเพราะเขาจะร่วมกับทาง ev Expo ครับจะเป็นชื่อ Fast Auto Show and ev Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าภายในมีอะไรกันบ้างนะครับแต่บอกเลยครับงานนี้ครับเข้าฟรีนะครับแถม มีของรางวัลให้ ได้ได้ลุ้นกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเดินชมงานนะครับหรือแม้ว่า คนที่จะซื้อรถนะครับทั้งรถมือหนึ่งรถมือสองนะครับและภายในงานเนี่ยมีรถมือหนึ่งมือสองแล้วก็มีงาน test drive ในส่วนของตัว ev ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงครับ นี่ครับเข้ามาเดินภายในงานนะครับเขาก็จะแจกตัวสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะครับเพื่อแปะว่าใครมาร่วมงานใครเขาจะนับจำนวนถูกนะครับว่ามีคนเข้างานกี่คนนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยก็จะเจอในส่วนของ บูธ Mazda นะครับเปิดต้อนรับกันเลยครับในบูธ Mazda ตอนนี้ไฮไลท์ก็คือในส่วนของตัว Mazda สองนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวฮอเนี่ยมันก็ใหญ่นะตั้งแต่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่งครับจนถึงหนึ่งศูนย์สี่ นะครับเราก็จะพาเดินชมในส่วนของตัวไฮไลท์ในบูธต่างๆนะครับนี่เราไปเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัว บูธแรกกันเลยดีกว่านะครับบูธแรกเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับตามมาเลยไล่กันตั้งแต่ในส่วนของตัวบูธโตโยต้ากันเลยนะครับบูธโตโยต้าก็จะมีในส่วนของตัวคินโตนะครับมีโตโยต้า Wallet นะครับมี T-Connect มี Modellista มี จี อาร์ นะครับมีโตโยต้า Accessory นะครับ ซึ่ง มีให้เลือกตามความต้องการของ คนจะซื้อรถเลยนะครับอยากจะได้แบบไหนอยากจะเช่าซื้อนะครับอยากจะผ่อนชำระยังไงครับมาที่โตโยต้านี้คือรถจบเลยนะครับมีทุกรุ่นนะครับมีให้ได้ชมกันทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Veloz นะครับมีตัว Yaris อันนี้โหสีเทานมนี่สวยมากครับ แล้วก็มีตัว เอ ที นะครับ เอ ที หน้าใหม่แล้วก็มีตัว Corolla Altis นะครับ นี่นะครับเขาจะมีโชว์ในส่วนของตัวบูธของ Toyota นะครับมี Corolla Cross นะครับมี Altis จี อาร์ Sport นะครับ นี่ สวยงามนะครับในส่วนของตัว ตัวบูธ Toyota ก็จะมีทั้งรถในส่วนของรถเก๋งรถ เอส ยู วี Crossover นะครับมีชม Camry มีกระบะให้ใช้ในส่วนของตัว Revo นะครับมี Prerunner Fortuner ค่อนข้างครบครันนะครับสำหรับบูธ Toyota ก็นำมาแบบเต็มจัดๆนะครับใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรนี้มี ผู้แทนขายนะครับเต็มเลยนะครับเลือกเอาเลยครับอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบไหนนะครับติดกันก็จะเป็นในส่วนของบูธ Subaru นะครับ มีบูธ Subaru มีในส่วนของตรง บี อาร์ ซี ด้วยนะครับ สองจุดสี่ อันนี้เป็นตัว auto แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว เอ็กซ์ วี นะครับนี่ อันนี้มีทะเบียนคาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของรถมือสอง นะครับที่เขานำมาจอดในบูธด้วยนะครับเผื่อใครจะสนใจนะครับเป็นในเครืออ๋อเป็นรถของเต็นท์มือรถมือสองครับของทางคาฮีโร่นะครับใครที่อยากได้รถ ซูบารุนะครับ ที่แบบว่าสภาพดีก็มาดูได้ที่บูธซูบารุนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือของตัว ล้างรถนะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยเขาจะล้างด้านนอกนะครับ ปีนี้ก็ย้ายมาด้านในแอร์แอร์หน่อยนะครับ ก็คนดูจะได้ไม่ร้อนด้วยนะครับสำหรับ ในส่วนของตัวที่เป็นล้างรถนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นี่ก็คือตัวกรุ๊ป A นะครับ จะเป็นรถแข่งกรุ๊ป A ทั้งหมด ที่หาตัวจับยากนะครับ เป็นไม่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น Honda Accord ซะเยอะนะครับ นี่ใครที่แบบเป็นแฟนๆรถกรุ๊ป A นะครับ มี Subaru ก็มีนะครับ แล้วก็มีรถหายากนะครับ นั่นก็คือตัว Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีส่วนของตัว Type R นะครับ ที่โชว์อยู่ทางด้าน ด้านหน้านี้เป็นไง หายากจริงๆนะครับ ตอนนี้เขายังไม่กั้นนะ แต่ถ้าวันงานเยอะๆเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าน่าจะมี โอ้ให้ดูเลยครับ สิบห้า ล้านนะครับ ใครสนใจครับ จัดได้ครับสำหรับ เอ็น เอส เอ็กซ์ คันนี้นะครับ สุดยอดครับ ภายในงาน Fast Auto Show นะครับ ก็นอกจากมี รถญี่ปุ่นรถมีรถยุโรปก็มีนะครับ มี Volvo มาโชว์ด้วยนะครับ มีทั้งเมื่อกี้เรียกผ่านมามี Toyota นะครับ Subaru นะครับ มีรถเก่ารถใหม่นะครับ แล้วก็รวมถึงของตัว รถ Volvo คันนี้นี่โอ้โห บูธใหญ่โตอลังการงานสร้างครับสำหรับ Volvo นะครับ ให้ดูกันหมดเลยนะครับ มีครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริดหรือว่าตัว ev นะครับ แล้วก็ในส่วนของ บูธมิตซูบิชินะครับ มีมาให้ครบครันนะครับ มีรถมาให้ มากมายเยอะแยะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ ที ตัวใหม่นะครับ ที่จะเปิดตัวต่อสาธารณชนเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกโปรโมชั่นหลากหลายนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ รถมิตซูบิชินะครับ บอกเลยมีทั้งตัวไททันนะครับ มีทั้งตัว แอตทาร์นะครับ Xpander Cross แล้วก็ตัว Xpander นะครับ รวมถึงตัว Pajero พี่ใหญ่ นะ ก็จะมีให้แบบว่าเยอะแยะมากมายครบครัน นะครับ ดูสิ ในงาน Fast Auto Show นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว รถเก่ารถโบราณนะครับ ที่หายากนะครับ ดูสิ แต่ละคันเห็นไหม สวยงามทั้งนั้นนะครับ มีรถโอ้โหตอนนี้มีในงานเนี่ยมีตัวนี้มีโชว์อยู่ประมาณสี่คันนะครับ ซึ่งเป็นเก่าจริงหายากจริงนะ แล้วก็ติดติดกันนะครับ ในส่วนของตัว ในบูธนะครับ ก็จะมี รถ เอ็ม จี นี่ เอ็ม จี นะครับ เดี๋ยวพาไปดู เอ็ม จี เอ็ม จี มาครบ ทุกเอ่อ ev Family เขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อ เอ็ม จี แซด เอส ev นะครับ เอ็ม จี เออโห เยอะจริงๆ เอช เอส พี เอช ev เอ็ม จี สี่ Electric นะครับ Maxus ไนน์ นะครับ รวมถึง เอ็ม จี ห้า นะครับ มีขนมาครบครันนะครับสำหรับบูธ เอ็ม จี นะครับ ไปบูธอื่นต่อดีกว่า นะ ใครพามาในงานนี้ครับเดินฟรีนะครับเดินทางเช่าเช่าเข้าชมงานฟรีนะครับแล้วก็มีบูธอีซูซุนะครับก็จะมีส่วน X Series นะครับมี Mu X นะครับมี โอ้โหเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือตัว Mazda สองนะครับนี่ Mazda สองหน้าใหม่ เป็นไงสวยงามไหม นี่ครับ Mazda สองคันนี้สวยจริง นะซื้อไปแล้วแบบว่าถูกใจวัยรุ่นไหมนะครับมี หลากสีนะครับ โอ้นี่มันสีสีสปอร์ตสีรถแข่งแบบสวยๆเลยนะครับสี ฟ้า ตัดกับสีส้มครับ สวยงามวัยรุ่นน่าจะชอบนะมามา ตัว สี่คูณสี่นะครับ Master of All Road นะครับ มีมาตกแต่งให้แบบว่าดูกันเป็น guideline เลยนะครับ ในส่วนของตัว บูธ Mercedes-Benz นะครับก็ ออกโดย บี เค บางนานะครับก็นำรถ พูดง่ายเลยทุกรุ่นที่มีขายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mercedes อี คิว เอส นะครับก็นำมาขายด้วยนี่เป็นไง นะครับนี่เป็นตัว อี คิว เอส นะครับแล้วก็ตัวไฮไลท์ซึ่ง ดู ดูหรูหรา อลังการก็คือตัว Mercedes Maybach นะครับนี่เป็นไงสีสีทองนี้ต้องเพิ่มต้องเพิ่มพิเศษอีกนะไม่ใช่แบบว่าสีขายปกตินะครับ ก็จะมีหมดเลยครับ จี แอล ซี จี แอล เอ จี แอล อี นะครับ E-Class C-Class รวมถึงฝั่งนี้ครับ ก็ บี วาย ดี มีทั้งตอนนี้ตัว Dolphin เนี่ยกำลังมานะครับตอนนี้คนมุงเยอะมากสำหรับตัว บี วาย ดี Dolphin นะครับซึ่งมีทั้งตัว ปกติแล้วก็จะเป็นตัว Extended ก็คือเหมือนว่าวิ่งระยะทางได้เยอะกว่านะครับแล้วก็มีตัว Atto ทรี นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดกำลังให้ความ สนใจเป็นอย่างมากนะครับอ๋อมีทางด้านหลังนะครับ มีตัว อี หก กับ ที สาม มี นะครับคาดว่าเร็วๆนี้นะเขาน่าจะ มีมาให้แต่ว่ารถตู้อะไรพวกนี้เราน่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ารอทางเลเว่อีกทีว่าเขาจะทำยังไงนะครับ มา ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถมือสองนะครับซึ่งรถมือสองเนี่ยเราคงไม่ได้พาดูครบ ทุกเต็นท์นะครับเพราะว่าเขาจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับบางทีรถอย่างเนี้ย สนใจราคาดีเลขไมล์ได้มีคนซื้อเขาก็ออกเลยนะ ใครที่มาดูรถมือสองที่นี่แล้วชักช้านะครับหรือว่าสองจิตสองใจนะคุณอาจจะพลาดของดีๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคันสนใจคันไหนชอบคันไหนเนี่ยจองไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ ขับออกไปได้เลยนะครับสำหรับตัวรถมือสองนะครับซึ่งในรถมือสองเนี่ยเขาการันตีว่าถ้าเกิดรถ ไฟไหม้รถพลิกคว่ำหนักหรือมีปัญหาแรงเนี่ยทางงานนะครับยินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทำให้อีกหนึ่งเป็นไฮไลท์ของทางตัว Fast Auto Show นะครับ และที่บอกว่าในส่วนของตัว ev นะครับ ก็จะมีลาน test drive มาด้วยเนี่ยแต่ตอนเนี้ยนะครับ ใครที่ชอบ อยากลองนะครับ อยากได้สัมผัสนะครับ แต่ว่างานนี้บอกก่อนว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ให้ขับเองนะครับ ให้นั่งนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จเรียกว่าจะไปยังไงนะครับแล้วถึงคุณจะ พาไปที่ในส่วนของตัว งานที่แบบว่าสามารถลองได้นะครับนี่เลย
มันก็มีนะมัน
นี่ ผมมาเดินเองเนี่ยยังอยากจะได้รถเลยนะครับนี่ครับ อย่างนี้เลยเห็นเห็นนะ อันนี้เขาให้ให้ลองนั่งเลยนะครับเป็นไง อือหือ อันนี้คือโฟล์กตัวใหม่ด้วยนะ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ อยากลองคันไหนมีทั้งมอไซค์ก็ให้ลองนะไปลงทะเบียนแล้วก็ไปลองสัมผัสกันได้เลยนะครับนี่โฟล์กเพิ่งไป ไอ ดี Bus นะครับก็อันนี้เป็นหนึ่งไฮไลท์ในงานนะครับในงานก็จะมีทั้งรถใหม่รถมือสองนะครับซึ่งก็ เขาเรียกว่าไงเนี่ยคนเดินเยอะจริงๆแน่นๆเลยนะครับแล้วก็เต็นท์เยอะมากมายนะครับรถเยอะแยะมากมายครับใครที่สนใจครับมาได้ครับระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับตั้งแต่บูธหนึ่งร้อยหนึ่งถึงบูธหนึ่งร้อยสี่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปเดินเลือกของกันด้วยกันไปละสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ